ปฏิบัติการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตำบลบางสะแก อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม ในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำและความยากจน ทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพ ด้านความเป็นอยู่ ด้านการศึกษา ด้านรายได้ และด้านการเข้าถึงบริการภาครัฐ ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น โดยสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนและความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ผ่านศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อำเภอบางคนทีหรือสจพอ โดยมีนายอำเภอบางคนทีเป็นประธานศูนย์อำนวยการ โดยอาศัยทีมพี่เลี้ยงเป็นกำลังสำคัญในการลงพื้นที่รายครัวเรือน เพื่อวิเคราะห์สภาพปัญหาและแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกับครัวเรือน โดยใช้ปฏิบัติการ4 ทได้แก่ทัศนคติทักษะทรัพยากรและทางออก พัฒนาคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องชาวไทยให้อยู่รอดพอเพียงและยั่งยืนสืบไป โดยการลงพื้นที่ช่วยเหลือครัวเรือนยากจนในพื้นที่ตำบลบางสะแก ในช่วงเดือนมกราคม 2567 ถึงพฤษภาคม 2568 จำนวน 4 ครัวเรือนดังนี้